นี้ก็มันก็มีส่วนประกอบนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์นะก็ประกอบไปด้วยตัวมอเตอร์นะฮะ3ชุดทั้งหมด3ชุดก็คือชุดที่ เราเห็นก่อนก็คือชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยมอเตอร์2ตัวใช้เป็นแบบดีด ตัวลูกปิงปองออกไปเนาะนะครับถึงตอนนี้ก็ใช้ step motor นะครับ stepping motor นะครับ1ตัวนะครับ ใช้ในการ ปรับองศาซ้ายขวานะครับ นะฮะตัวนี้เป็น stepping gear นะครับนะฮะตัวนี้เป็นมอเตอร์ DC นะครับ รอบประมาณ 12,000 รอบงั้นเราต้องลดรอบลงมานะครับ ไม่งั้นมันจะเร็วจนเกินไป นะฮะ ในที่นี้แล้วก็ชุด นี้คือมอเตอร์ที่ใช้ขับเคลื่อนลูก นะฮะ ตัวนี้คือขับลูก
อันนี้เป็นมอเตอร์อะไร
มอเตอร์เป็น DC เหมือนกันครับเป็นไฟกระแสตรงครับ
DC เหมือนกัน
เป็นเกียร์นะฮะตัวนี้มีรอบอยู่ที่ 30 RPM นะครับ ในการ หมุนก็คือหมุน 30 รอบต่อนาทีนะครับ นะฮะมันก็จะดันลูกโดยที่หมุนผ่านตัว แผ่นตัวเพจตัวนี้ครับ ที่ทำไว้สำหรับ ให้ เป็นช่องแล้วก็เทียบไปทีละลูก นะครับค่อยๆดันขึ้นไปตามท่อ เพราะว่าตามคอนเซ็ปต์ของเราในตอนแรกก็คือมันต้องสามารถดักลูกได้ใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็มีราง นะฮะตัวรางตัวนี้ก็จะมีแผ่นตัวนี้รองรับ ตัวนี้ใช้เป็นน็อตยึดทั้งหมดเลย นะครับ เพราะว่า มัน เราต้องถอดประกอบได้ถูกไหมเอาไปประกอบกับโต๊ะในลักษณะนี้เนี่ยฮะ ซึ่งว่าผมไม่มีโต๊ะจริงๆโต๊ะปิงปองมันจะกว้าง ถ้าเกิดว่าเป็นของ Butterfly มันจะกว้างประมาณ 1.5 เมตรนะแต่โต๊ะตัวนี้จะยาวกว่า ผมทำตัวนี้ไปยาวประมาณ 1.6 ก็คือ1.6 เซนเราก็ถ้าเกิดเอาไปตั้งจริงกับอาจารย์ก็คืออาจจะต้องดัดแปลงเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวมาทำกันที่ มันจะมีการยิงทั้งหมด3รูปแบบใช่ไหมครับ โดยที่ว่าไม่ได้กำหนดรูปแบบมาให้นะ ผมก็เขียนตั้งพื้น นะก็คือ ในที่นี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ สวิตช์สี่เหลี่ยมตัวใหญ่ก็คือเป็นสวิตช์สำหรับหยุดการทำงาน นะครับ ส่วนไล่ต่อมาก็คือเป็นสวิตช์ในโหมดที่ 1 โหมดที่ 2 แล้วโหมดที่ 3 นะครับงั้นการเปลี่ยนโหมดนะครับ ให้ดีเราต้องกด stop ก่อน นะแต่ถ้าเกิดว่าผมเขียนดักไว้แล้วแหละถ้าเกิดว่า คุณเปลี่ยนเลยโดยที่ว่าไม่กด stop มันก็จะ reset ค่า origin ให้ก่อนแล้วก็ค่อยทำงานอีกทีนะครับในที่นี้ แล้วก็ตัวบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด drive นะครับบอร์ด drive ตัว มอเตอร์ speed นะครับเราสามารถปรับ volume ก็คือปรับจาก VR ได้ว่าให้ความเร็วมอเตอร์เท่าไหร่
อันนี้คือตัวที่ตัว
งั้น ใช่
ตัวยิง
คือไม่ต้องปรับในโปรแกรมก็คือเหมือนถ้ามันไปยิงบนโต๊ะแล้ว
แรงไป
ทีนี้มันแรงไปเราก็ปรับลดลงให้มันอยู่ตกในขนาดที่พอดี นะฮะแล้วก็ตัว relay ตัวนี้ก็เป็นตัวตัดต่อนะครับเป็นวงจรที่ประกอบขึ้นมานะครับ
อันนี้ไปทำอะไรอะ
ก็ เอาไว้ตัดต่อมอเตอร์นะครับก็ตัวนี้จะเป็นวงจรลดแรงดันนะลดมันเป็นวงจรสร้างพัน PWM เอาไว้ลดความเร็วมอเตอร์นะครับ เนื่องจากมอเตอร์มีความเร็วสูงงั้นเราต้องทำการ ลดมันลงเพื่อที่จะควบคุมระยะในการยิงของลูกปิงปองเดี๋ยวจะยิงให้ดูว่า มันยิงได้แรงขนาดไหนนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็น ในส่วนของตัวควบคุมบอร์ดควบคุม stepping motor นะครับ นะครับตอนนี้นะ ฮะควบคุมซ้ายทิศทางซ้ายขวานะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นบอร์ดที่ใช้ควบคุม ตัว นะฮะ ในที่นี้ไฟทั้งหมดนะครับโดยที่ทำการทดสอบมานะครับกินกระแสไฟประมาณ 10 แอมแปร์นะครับก็คือ โดยการใช้มอเตอร์ทุกตัว ไปกินกระแสไฟโดยประมาณ 10 แอมป์ ในที่นี้เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบให้ดูนะครับ
อันนี้ Arduino สองตัวเลยใช่ไหมแล้วอันนี้ใช่ไหมนี่ธรรมดา
อันนี้คือ
อันนี้เป็น Arduino นะครับนี่เป็นบอร์ด drive มอเตอร์ไม่ใช่ Arduino นะครับเป็นบอร์ด drive มอเตอร์นะครับเป็น ตัว
L 9 8 N
L298N นะครับ ตัวนี้สามารถ ขับสัญญาณ PWM ก็คือสามารถ ลดความเร็วของมอเตอร์ได้ควบคุมความเร็วของมอเตอร์ได้นะครับเดี๋ยวให้
สับปะ เปิดเลยนะ
ลืม ผมจริงๆมันต้อง เอา switching มาต่อไป
ต่อยังเนี่ย
ยังเมื่อวานเอาคอมมา ไม่ได้ต่อปลั๊ก เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้ค่อนข้างกินกระแสสูงพอสมควรไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับตอนนี้ผมปรับไว้ให้ทั้งหมดแล้วส่วนตัวบอร์ดตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ manual ไป นะครับพอดีว่ามี manual อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะให้ manual ไปก็คือเป็นตัว เอกสารการใช้งานบอร์ดตัวนี้นะครับส่วนตัวนี้ก็ถ้าเกิดจะไปศึกษาก็ต้องศึกษาเกี่ยวกับ การเขียน Pulse Width Mod ของตัวบอร์ด Arduino นะซึ่งว่ามันจะมีตัวอย่างอยู่ ในตัว example อยู่แล้วหรือว่า ในโค้ดมันก็มีบอกอยู่แล้วแต่ผม ก็เดี๋ยวผมจะเขียนอธิบายไปให้บางส่วนว่าในโค้ดผมทำงาน ส่วนไหนทำงานอะไรยังไงนะครับต้องไปดู นะฮะ เดี๋ยวจะทำงานทดสอบนะครับ นะฮะเมื่อทำการเปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวน้องยืนขึ้นนี้ได้ ยืนขึ้นดู
ต่อได้
ขึ้นดู นะ เมื่อทำการเปิดเครื่องเมื่อสักครู่นะครับนะเมื่อทำการเปิดเครื่อง ตัวมอเตอร์เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะ reset ทุกครั้งก็คือ ตัว step เนี่ยมันจะทำการ reset ค่า origin ก็คืออันนี้ผมจะขีดตั้งไว้นะมันจะ detect ปั๊บ มันจะ reset เข้า ตรงกลาง นะครับเพื่อให้อยู่กึ่งกลางที่สุดถ้าเกิดมันไม่อยู่กึ่งกลางเราก็ลองปรับตัวนี้ดู ผมจะเขียนไว้ให้ง่ายต่อการน้องไม่ต้องไปเขียนโค้ดใหม่ เราก็ลองเช็คดูเนี่ยสมมติว่า มันเอ็นไปใช่ไหม
ครับ
เราก็ปรับให้มันออกมาอีก แล้วก็กด stop มันก็จะ reset มาให้ก็ตรงละ คือปรับตัว
ให้มันตรงเส้นใช่ไหมให้มันตรงขีด
ก็คือ เราสามารถปรับได้ครับบางทีมัน คืออุปกรณ์เนี่ยน้องเน้นใช้หาง่ายถูกไหมหาง่ายฮะมันก็ไม่ได้แบบไปสั่งประกอบอะไรมาเป็นพิเศษนะไหมเราก็หาวัสดุที่หาได้จาก ท้องตลาดทั่วไปนะครับ นะในที่นี้ก็
เซ็นเซอร์นี่เซ็นเซอร์อะไร
เป็นเซนเซอร์อินฟราเรดครับนะฮะตัวนี้จะ detect ครับตัว พวกวัตถุที่เป็นสีขาว นะฮะจะ detect ได้ไวครับ
อืม
นะฮะในที่นี้ก็เราทำการ reset อีกครั้ง มันก็ตรงละนะครับเมื่อผมทำการกด โหมดที่1นะครับก็คือกดสตาร์ทเนี่ยมอเตอร์ทุกตัวจะเริ่มทำงานนะครับโดยโหมดที่1เนี่ยมันจะทำงานซ้ายขวาสลับไปเพื่อจะเว้นช่วง นะครับส่วนโหมดที่2เนี่ยมันจะทำงานโดยที่ว่า มันจะหันซ้ายขวาตลอด
ไม่หยุด
นะครับมันจะยิงเลย
อืม
ส่วนโหมดที่3เนี่ยมันจะสุ่มค่าก็คือประมาณว่าผมจะตั้งค่าไว้ทั้งหมดประมาณ 4-5 ค่าแล้วมันก็จะดึงค่าพวกนี้ออกมา หันโดยไม่ตรงตามที่
อืม
องศาแต่ว่าโหมดที่2เนี่ยองศาเดิมตลอด นะครับ นะ ผมก็จะมันจะเวลาไล่ ที่เอาตรง เนี่ยผมจะดึงค่า นะ พอผมต้องการหยุดมันก็จะ reset ค่ากึ่งกลางให้
อืม
นะ
ตัวแรกก็คือซ้ายกลางขวาเป็นเวลา
ใช่ครับมันจะประมาณ5 4 5 วินาที
อืม
ค่า แต่ก็ทีนี้ ในโหมดที่2เนี่ยมันก็จะทำงานอย่างนี้แต่มันจะทำเรื่อยๆเลยมันจะไม่มีการหยุดละ
อืมครับ
มันก็จะวิ่งฉะนั้นลูกจะออกตอนไหนคนที่ตีก็
ต้องดูเอาเอง
จะต้องสังเกตเองนะครับ
อืม
ก็ถ้าเปิดเครื่องเรื่อยๆลูกมันก็มีอยู่เต็มมันก็จะออก
เป็นเรื่อย
เป็นจังหวะไป
นี่ต้องบอกว่าวิธีการอย่างนี้คือเราต้องตีให้มันเข้ามายังตัวที่ ต้องเป็นตัวเก็บนะไม่งั้นมันก็
ๆไม่ไม่มี
เข้าใจเหมือนกัน
ตี
อืม
มันใส่
ไม่โดนตีไม่ตี
ได้ประมาณกี่ลูกอะพี่ตรงนี้
ก็จริงๆก็เยอะอ่ะเออ
น้องใส่ได้เต็มเนี้ย
อืม
เพราะจริงแค่สเปคของเราคือ50ลูกไงแต่พี่เพราะว่ามันพอเราทำตาข่ายออกมาแล้วให้มันคุมรอบโต๊ะใช่ปะล่ะมันก็จะได้เยอะขึ้นอีกอืมแต่พอดี
<laughs> คือนี้มันเกิน50ลูกอยู่แล้วแหละ
เกิน
โดยประมาณก็ใส่ให้มันเต็มรางก็ได้นะครับนะฮะ
อืม
ในที่นี้ก็
อันนี้ ซื้อมาเทสหลายลูกเหมือนกันแล้วก็บุบบุบบวมบวมไปบ้าง
ตัวเนี้ย เราก็เนี่ยด้านหลัง ตัวนี้นะครับ เราใช้ไม้แค่ดักไว้ก็พอแล้ว นะครับไม่ต้องยึดมันเพราะว่าตอนแรกยึดมันแล้วมันบางทีลูกมันจะไปติดอยู่เพราะว่าโดยตัวรางนะครับนะ โดยตัว
ดักไว้ก็คือหมายถึงว่าเวลาเราปิดเครื่องนะ
ก็คือแค่ดักไว้อย่างเงี้ย ก็คือหมายแค่ดามแค่วางไว้ตอนเราเปิดเครื่องไม่ให้ลูกมันตกลงไป
วางไว้ ไม่ให้ลูกมันหล่น อืม
เพราะว่าเวลาน้องจะถอดออกเนี่ยน้องต้องเอามือมาปิดตัวนี้ ผมทำตัวขับตัวหนีบไว้ให้
อืมก็คือเอาไปยึดกับโต๊ะ
นะเพราะว่าขนาดโต๊ะที่น้องเอาไปติดพี่ไม่รู้ว่าน้องใช้โต๊ะตัวไหนเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นตัวนี้จะติดได้ระยะสูงสุดก็คือ เกินประมาณเกินประมาณ3 นิ้ว3 นิ้วกว่า4 นิ้วเนาะก็คือ แล้วก็ตัวเนี้ยสามารถยึดได้สูงได้ต่ำที่สุดก็คือ ประมาณ2 เซนกว่าๆต่ำกว่า2 เซนนิดหน่อยเนาะแต่โต๊ะปิงปองมันโดยปกติแล้วความหนามันอยู่ประมาณ2 เซน นะครับ ให้เดี๋ยว ทดสอบตัวที่เป็น โหมดที่3ให้ดูนะ
หมดอันนี้คือไงเนี่ย
เรียงเลยครับเรียงเลยครับเดี๋ยวจะเขียนมาให้ นะเนี่ยเป็นด้าน สังเกตได้ว่า ที่3เกม
อุ้ยอุ้ย